เพราะฉะนั้นความหมายก็คือศึกษาแล้วก็รู้ว่าเนี่ยเป็นฟังให้เข้าใจและความเข้าใจก็จะปฏิบัติกิจ
ค่ะ
ไม่ใช่มีตัวเราไปทำได้
เพราะว่านะคะมีหลายคนซึ่งเขาเข้าใจว่าเขาศึกษาปริยัติเขาก็จำจำนวนเลขมากมายนะคะตัวหนังสือเจตสิกอะไรอะไรเยอะแยะ แล้วก็ไปปฏิบัติอย่างนั้นชื่อว่าเข้าใจธรรมะหรือเปล่า
ไม่เข้าใจเพราะมีตัวตนไปปฏิบัติ
ค่ะ ชื่อว่าศึกษาปริยัติหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจความหมายว่าปริยัติไม่ใช่อ่านหนังสือจบ จำได้สอบได้นั่นไม่ใช่ปริยัติแต่ถ้าปริยัติคือตรงต่อคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำเช่นธรรมะสิ่งที่มีจริง อะไรที่มีจริงมีจริงแน่นอนนะคะและสิ่งที่มีจริงนั้นต้องเกิดด้วยถ้าไม่เกิดจะปรากฏว่ามีได้อย่างไร เมื่อปรากฏแล้วก็ดับด้วยเพราะมีอย่างอื่นเกิดสืบต่อ ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไม่มีสักขณะเดียวซึ่งสิ่งที่ดับแล้วจะกลับมาเกิดอีก เพราะฉะนั้นแต่ละพระชาติของพระโพธิสัตว์จะให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับไปเป็นอย่างนั้นอีกไม่มีทาง เพราะฉะนั้นชาตินี้ของแต่ละคนนะคะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอย่างนี้อีกไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นอื่น แต่ก็มาจาก ชาตินี้ที่ได้สะสมไว้ มั่นคงหรือยัง
ก็ ฟังเข้าใจเช่นนั้นค่ะอาจารย์
ค่ะ บางคนมีลูกมีหลานนะคะ มาจากไหน ค่ะลูกหลานมาจากไหนคะ
มาจากกรรมของเขา
ค่ะไม่รู้ใช่ไหมคะ มาจากเป็นนกก็ได้ เป็นปูก็ได้ เป็นเปรตก็ได้ เป็นเทพก็ได้มาจากไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
แล้วก็เป็นของเราจริงๆหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นความผูกพัน สามารถที่จะถึงปัญญาที่ รู้ความจริงนะคะแล้วก็สามารถที่จะดับความผูกพันได้ไม่เกิดอีกเลยได้ไหม
ได้ค่ะถ้าอบรมปัญญา
นี่คือความมั่นคง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ค่ะว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงปัญญาเป็นปัญญาและก็ปัญญาที่จะรู้ความจริงไม่ใช่เพียงขั้นฟังและจะรู้ได้ แต่ว่าไม่มีใครสามารถที่จะไปเป็นตัวตนพยายามหาทางในชาตินี้จะต้องเพียรอย่างนี้เพื่อที่จะรู้อย่างนี้ นั่นก็คือไม่เข้าใจธรรมะ
ถ้าถ้าไม่เข้าใจความเป็นธรรมะขนาดนี้และเป็นอนัตตาก็ไม่ใช่
ค่ะแล้วก็ลืมเพราะไม่รู้ลักษณะของธรรมะเลย จะไม่ลืมได้ยังไง เมื่อวานนี้นะคะ อาหารอร่อยมากเลย และวันนี้อาหารก็อร่อยอีกอย่างหนึ่ง โลภะดวงไหน
ไม่ทราบ
แต่ละหนึ่งเนี่ยละเอียดระดับไหน สามารถจะประมวลเพียงว่านะคะ มีความเห็นผิดเกิดร่วมด้วยหรือเปล่า หรือว่าไม่มีความเห็นผิดเกิดร่วมด้วย มีความสำคัญตนเกิดร่วมด้วยหรือเปล่า หรือว่าไม่มีความสำคัญตน เพื่อรู้สภาพธรรมะซึ่งหลากหลายมากนะคะ ลองนับไป โลภะเมื่อวานนี้ระดับหนึ่งกับอาหารชนิดหนึ่ง โลภะวันนี้จะเหมือนกันทีเดียวไหมกับอาหาร ในวันนี้ซึ่งต่างกับวันก่อน ระดับหลากหลายมาก โลภะดวงไหน
ก็
เพราะฉะนั้นประมาณไม่ได้เลย แต่เพื่อรู้ความจริงว่านะคะ ขณะนั้น ไม่ใช่เรา นี่คือสำคัญที่สุดค่ะ เมื่อไหร่ที่เริ่มนะคะ ไม่ใช่เรา เมื่อนั้นเริ่มรู้ละ นี่คือผลของการที่ฟังมาก แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจเกิดขึ้น ว่าขณะนั้นนะคะ เป็นลักษณะของธรรมะ ไม่ใช่เพียงคิดว่าไม่ใช่เรา แต่แม้เพียงความคิดว่าไม่ใช่เราก็ไม่เกิด ใช่ไหมคะ แล้วจะให้เป็นไม่ใช่เราในขณะที่สภาพธรรมะนั้นปรากฏเดี๋ยวนี้ จะมีได้ยังไง ในเมื่อแม้แต่ความคิดสักนิดว่าไม่ใช่เราก็ไม่เคยมี แต่จากการฟังไปฟังไปเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นปัจจัยให้แม้ความคิดก็คล้อยตามปัญญาที่เริ่มเข้าใจ เพราะฉะนั้นชาติต่อๆไปเนี่ยก็คงจะคิดด้วยปัญญา ที่คล้อยตามความจริงของธรรมะมากขึ้น
เหมือนกันเป็นทางสองแพร่งที่ จะหลงทางได้ง่ายมากว่า บางทีอาจจะเป็นเพียรเป็นตัวเราที่เพียรแหละไม่รู้ตัวว่า ก็นึกว่าเป็นอะไรที่อดทนฟังว่าไม่ใช่เราเนี่ยตรงนี้มันก็จะทำให้
ค่ะ เอาเอาเพียรแรกก่อนสิคะ
ผิดทาง เพียรอดทนที่จะฟังว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
ค่ะ เดี๋ยวนี้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วทำไมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ มานั่งคิดนั่งถามว่ามันอะไรเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวนี้ไงคะ ฟังกันทุกคนเนี่ย ไม่มีวิริยะ ไม่เพียรเหรอ เพียรเพื่อจะให้เข้าใจถูกต้องขึ้น เมื่อเข้าใจถูกต้องแล้วก็คลายความเป็นเรา ในขั้นฟังเข้าใจ ยังอีกไกลมาก แต่ก็ต้องมีการฟังด้วยความเข้าใจมั่นคง ไม่ต้องไปถามว่า เอ๊ะ ต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวนี้ไง เดี๋ยวนี้นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคำที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนะคะ มาจากชีวิตประจำวัน แต่ไม่มีใครรู้ว่านี่แหละคือชีวิตประจำวันทั้งหมด แม้แต่เพียรด้วยความไม่ใช่เรา เพียรที่จะเข้าใจ ก็ไม่รู้ว่าก็คือเดี๋ยวนี้แหละ เราไม่ได้ไปเพียรทำอย่างอื่น